ง่ายทุกคน สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่สถานีรังสิตนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวผ่านการนั่งรถไฟ ที่กรุงเทพนะครับ ไปพบกับสมาชิกคนอื่นกันเลยครับ และนี่คือสมาชิกทั้งสี่คนนะครับ อ่ารวมผมแล้วนะ งั้นเดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วกันเลยครับ
เอาอะครับ ตอนนี้ก็มารอรถไฟกันที่สถานีรังสิตแล้วครับ ตอนนี้รถไฟมาแล้ว รถไฟมาแล้ว รีบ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  โอเคครับ เราทันรถไฟนะครับ ทันรถไฟเพื่อนๆกำลังมา โอเค เรามานั่งที่ข้างในรถไฟแล้ว เป็นไงเพื่อนเกือบไม่ทันรถไฟ
อย่าพูดอย่างนั้นสิ
โอเคครับ เดี๋ยวถึงที่หมายเรา เดี๋ยวถึงที่หมายก็คือสถานีกลางบางซื่อแล้วเรามาเจอกันครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่สถานีบางกลางซื่อแล้วนะครับ สถานีต่อไปที่เราจะไปนั่นก็คือสถานีสนามชัยนะครับ เพื่อไปวัดพระแก้วนะครับ ไปกันเลยดีกว่า ไป
ครับก็มาขอนำเสนอเกี่ยวกับสถานีที่เราจะต้องขึ้นทั้งหมดภายในวันนี้นะครับผม สถานีแรกนะครับคือสถานีรังสิตครับเป็นสายสีแดงครับ เราจะไปต่อที่สายสีฟ้าครับที่สถานีกลางบางซื่อนะครับ พอกลางบางซื่อเราจะไปต่อที่ เอ็ม อาร์ ที นะครับสายสีฟ้าไป ที่สนามชัยครับ พอต่อไปสนามชัยเสร็จนะครับ เราก็จะเดินทางกันต่อไปนะครับ เดินเท้านะครับ ไปที่วัดพระแก้วนะครับ พอถึงวัดพระแก้วครับ เราก็เดินเท้ากลับมาครับที่สถานีสนามชัยเหมือนเดิมพอเธอแล้วก็ต่อจากสถานีสนามชัยครับ เราก็ไปสถานีสามยอดนะครับ และลงจากสามยอดไปต่อสถานีสยามครับ ลงจากสถานีสยามเราก็จะเห็น เอ็ม บี เค และหอศิลปศาสตร์นั่นเองครับผม แล้วก็เดินไปได้เลย
ฮัลโหล สวัสดี ตอนนี้ก็ถึงสถานีสนามชัยแล้วครับ ต่อไปเราก็จะไปวัดพระแก้วกันนะครับ ไปดูกันเลย ไป พุชตอนนี้เรา กำลังเดินไปวัดพระแก้วกันนะครับ ตอนนี้เราอยู่ท้ายวังกันเลยครับ นี่อยู่ท้ายวังนะครับ ไปไปเราเดี๋ยวเราพอถึงหน้าวัดพระแก้วเรามาดูกันนะฮะว่าข้างในวัดพระแก้วเป็นอะไรเป็นยังไงบ้างนะครับไปเราไปกันเลย
เอาละครับ ตอนนี้เราก็เดินเท้ามาจนถึงวัดศรีรัตนศาสดาราม หรือวัดพระแก้วแล้วนั่นเองนะครับ ข้างในจะเป็นยังไง จะสวยขนาดไหน จะมีอะไรน่าสนใจ เราไปดูกันเลยนะครับ ไป อย่ารอช้ากันเลย ไปกันเถอะครับ
พระศรีรัตนศาสดาราม หรือวัดพระแก้ว เป็นวัดที่รัชกาลที่หนึ่งโปรดเกล้าให้สร้างขึ้นพร้อมกับการสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ พุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า เป็นวัดในพระบรมมหาราชวัง ภายในวัดพระแก้วมีสถานที่ต่างๆที่น่าสนใจ และมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์มากมาย แต่เราขอแนะนำจุดสำคัญที่หากไปเที่ยววัดพระแก้วแล้ว ห้ามพลาดเลย ตามนี้เลยครับ หนึ่ง พระอุโบสถของวัดพระแก้วมีกำแพงแก้วล้อมรอบ สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง มีสถาปัตยกรรมที่งดงาม ภายในประดิษฐานพระพุทธรูปสำคัญคือ พระแก้วมรกต พระพุทธรูปที่รัชกาลที่สามทรงสร้างอุทิศให้กับรัชกาลที่หนึ่งและสอง สอง พระศรีรัตนเจดีย์ เจดีย์ทรงลังกา สร้างขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบแปด ในสมัยรัชกาลที่สี่ ตามแบบพระมหาเจดีย์ในวัดพระศรีสรรเพชญ์ เพื่อประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุที่ทรงอัญเชิญจากศรีลังกา ปราสาทพระเทพบิดรเป็นอาคารจัตุรมุขทรงไทย ยกยอดปราสาทเป็นทรงกวาง ภายในประดิษฐานพระบรมรูปสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้า ในพระบรมราชจักรีวงศ์ทั้งห้าพระองค์ รัชกาลที่หนึ่งถึงห้า เดิมสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบแปด ในสมัยรัชกาลที่สี่ และเปลี่ยนเป็นปราสาทพระเทพบิดร ในในสมัยรัชกาลที่หก วัดพระแก้วตั้งอยู่ที่ถนนหน้าพระลาน แขวงพระบรมมหาราชวัง เขตพระนคร กรุงเทพมหานคร ค่าเข้าชม คนไทยเข้าชมเข้าชมฟรี ชาวต่างชาติค่าเข้าชมบัตร ห้าร้อย บาท สามารถซื้อบัตรและเข้าสามารถซื้อบัตรเข้าชมพระบรมมหาราชวัง และวัดพระศรีรัตนศาสดารามผ่านช่องทางออนไลน์ล่วงหน้าอย่างน้อย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนที่จะเข้าชม
เอาละครับสถานที่ต่อมาของเราก็คือ หอศิลปะกรุงเทพนะครับ ตั้งอยู่ที่สยามนะครับ กลางเขตปทุมจังหวัดกรุงเทพนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในกันเลยครับ หอนี้นะครับเปิดทำการทุกวันนะครับปิดทุกวันจันทร์เปิดตั้งแต่เวลา สิบโมงถึง สองทุ่มนะครับ ศิลปะนะครับสามารถเข้าชมได้ฟรีนะครับ ยกเว้นแค่ชั้นที่หนึ่งนะครับที่ต้องเสียเงินในการเข้านะครับ งานศิลปะนะครับมีทั้งหมด เก้า ชั้นนะครับ ซึ่งแต่ละชั้นจะจัดนิทรรศการศิลปะที่แตกต่างกันไปครับ เริ่มกันที่ชั้นที่สองครับ จะเป็นเรื่องของดอกไม้นะครับ แล้วก็จะเป็นภาพที่เกี่ยวกับผู้คนนะครับ มันจะแสดงถึงความรู้สึกของคนออกมานะครับ ส่วนชั้นที่ห้า ชั้นที่หก และชั้นที่เจ็ดเนี่ยผมไม่สามารถไปถ่ายขึ้นมาได้นะครับ เพราะเป็นภาพนิทรรศการเกี่ยวกับรูปภาพนะครับ เขาไม่อนุญาตให้ถ่ายภาพ แล้วก็ไม่อนุญาตให้ถ่ายวิดีโอนะครับ ใครที่อยากเข้ามาดื่มด่ำของบรรยากาศงานศิลปะนะครับ ก็สามารถเข้ามารับชมและท่องเที่ยวกันได้นะครับ นอกจากนี้นะครับยังมีการสอนวาดภาพนะครับ ภายในงานด้วยนะครับ หากใครสนใจสามารถลองได้นะครับ ขอบคุณที่รับฟังในสถานที่ที่สองนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกับสถานที่ต่อไปกันเลยครับ
แล้วตอนนี้เราอยู่หน้า เอ็ม บี เค Center แล้วนะครับ ตรงข้ามกับศาลพระภูมิที่เขามาขอพรเรื่องความรักกันนะครับ แล้วส่วนข้างในจะเป็นห้างนะ เดี๋ยวเราจะพากันไปเดินชมนะครับ ไป let's go
ศูนย์การค้า เอ็ม บี เค Center นะครับ เป็นศูนย์การค้าขนาดใหญ่ในเขตปทุมวัน จังหวัดกรุงเทพมหานคร เปิดให้บริการในนามศูนย์การค้ามาบุญครองนะครับ บนพื้นที่ของมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์นะครับ ภายในเป็นบริเวณมุมตะวันตกเฉียงใต้ของสี่แยกปทุมวัน ในย่านสยาม มีพื้นที่ใช้ทั้งหมด สองแสนเจ็ดหมื่นหกร้อยแปดสิบห้า ตารางเมตร ซึ่งส่วนหนึ่งจัดเป็นพื้นที่เช่าขายจำนวนมากกว่า สองพันห้าร้อย ร้านค้า โดยมีสินค้าและบริการเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ นับเป็นศูนย์การค้าแห่งแรกที่มีศูนย์อาหารฟู้ดคอร์ทในประเทศไทยด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะพาไปดูด้วยกันทั้งหมด สอง โซนนะครับ เป็นโซนศูนย์การค้าอาหารญี่ปุ่น และเป็นโซนเกมเซ็นเตอร์นะครับ อันนี้เป็นโซนแรกที่เราจะมาพากันมาดูนะครับ เป็นโซนของสินค้าญี่ปุ่นนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางไปยังเกมเซ็นเตอร์นะครับ ไปดูกันเลยครับว่าระหว่างทางมีอะไรให้เราดูบ้างครับ ไปกันเลย ระหว่างทางไปเกมเซ็นเตอร์นะครับ ก็จะมีของขายมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นร้านทอง กระโปรงกระเป๋า หรือว่าของใช้ต่างๆครับ เยอะแยะมากมายนะครับ ระหว่างทางขึ้นบันไดไปชั้นสี่นะครับ ก็ได้เจอเข้ากับร้านเมดคาเฟ่นะครับ ซึ่งไม่มีตังค์เข้านะครับ ซึ่งเกมเซ็นเตอร์นะครับจะอยู่บนชั้นบนสุดของ เอ็ม บี เค สยามเซ็นเตอร์เลยนะครับ ตอนนี้ก็ได้มาถึงเกมเซ็นเตอร์แล้วนะครับ เป็นโซนที่ สุดยอดมากเลยนะครับ มีเครื่องเล่นให้เล่นมากมายนะครับ ครบครันมาก แต่สิ่งที่เห็นเยอะที่สุดน่าจะเป็นตู้คีบตุ๊กตานะครับ เยอะมากนะครับ เกือบประมาณ สามสี่สิบ ตู้ได้เลยครับ ซึ่งในระหว่างนี้เราก็ไม่ได้ทำอะไรกันมากมายครับ ได้แต่เดินวนดูตู้เกมเล่นเกมกันไปเรื่อยนะครับ ก็ได้สูญตังค์ไปเยอะเหมือนกันนะครับ ตรงโซนนี้ ซึ่งกำลังลังเลใจอยู่ว่าจะไปดูหนังกันดีไหมตรงข้างๆเกมเซ็นเตอร์นะครับ แต่ก็ไม่ได้ไปนะครับ ได้แต่เดินดูเกมแล้วก็เล่นกันไปเรื่อยๆครับ
อ่าใช่
โอเคแล้วก็ วันนี้ก็จบแล้วครับสำหรับวิดีโอการแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวของเราทั้งสี่คน ก็ คือ ถ้าไม่ดียังไงก็ขอให้อาจารย์แนะนำด้วยนะครับ
วันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า
ขอตัวลานี้ครับบ๊ายบาย